Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมน บอกเล่าเรื่องราวของยูซอนแจ เขาเป็น top star ที่กำลังดังเปรี้ยงสุดๆ ในวงการตอนนี้ ขณะที่อิมซอนเป็นติ่งตัวแม่ของเขา อิมซอนขาเดินไม่ได้ อิมซอนเนี่ยก็เลยเศร้ากับชีวิตตัวเอง รู้สึกว่าแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วแบบไร้ค่า แต่ยุนซอนแจเป็น top star ที่คอยให้กำลังใจเขา แล้วก็เป็นคนที่ทำให้อิมซอนเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอเนี่ยอยากจะฝันต่อ กระทั่งมีข่าวสุดช็อกกับการเสียชีวิตกระทันหันของซอนแจ โลกทั้งใบของอิมซอนก็เหมือนพังถล่มลงมา แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบว่าได้ย้อนเวลากลับไป สิบห้า ปีที่แล้ว และได้พบกับยูซอนแจอีกครั้ง ตอนที่ยังเป็นนักเรียนม.ปลาย เธอจึงต้องใช้โอกาสนี้ในการปกป้องไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ในภายภาคหน้า นางเอกของเราจะรักษาชีวิตของพระเอกได้ไหม และเรื่องราวความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ตามไปชมได้ค่ะที่วิวและก็ Netflix ตอนนี้ก็ on air จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แอดดูจบแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าสนุกมาก ต้องตามลุ้นนะคะว่าเออ นางเอกเนี่ยจะช่วยพระเอกได้ไหม ใครเนี่ยอยู่เบื้องหลัง จะกำจัดคนที่อยู่เบื้องหลังยังไง แล้วก็เคมีพระนางก็คือดีมากเลยค่ะ เขินมาก ซอนแจหล่อมากเลยค่ะทุกคน ส่วนอิมซอนนะคะก็น่ารักมาก แอบชอบนางเอกเวลาที่เขายิ้มนะคะ เขายิ้มทีแบบโลกสดใสแบบน่ารักมาก เขินตัวบิดเลยค่ะ หลังจากดูเรื่องนี้คือ ฉากที่แอปประทับใจนะคะ ก็คือฉากที่พวกเขาเนี่ยไปถ่ายรูปด้วยกัน photobook หรือไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน โอ้ยทำแอดนี่อยากมีแฟนเลยค่ะทุกคน แล้วก็ฉากกางร่มสีเหลือง แบบเอ้ย มันดีมาก ต้องไปดูค่ะทุกคนฟิน เรื่องนี้นะคะก็จะมีเกี่ยวกับการย้อนเวลากลับไปกลับมานะคะ เพื่อที่จะช่วยชีวิตพระเอกของเรา ในซีรีส์เนี่ยสามารถย้อนเวลากลับไปได้ แล้วในชีวิตจริงของเราล่ะทำได้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้เนี่ยเพื่อนๆก็ตามไปชมกันเลยค่ะ ในปีคศหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้เผยแพร่ส่วนแรกของทฤษฎีสัมพัทธภาพ ทฤษฎีนี้นะคะ สามารถสรุปว่าความเร็วของแสงเนี่ยเป็นคุณสมบัติทางกายภาพ ซึ่งคงที่เพียงสิ่งเดียวในจักรวาล และในเมื่อความเร็วของแสงเนี่ยมันคงที่ ไม่ว่าผู้สังเกตจะเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ ผู้ที่เดินทางไปในทิศที่ต่างกัน ด้วยความเร็วที่ต่างกันเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันไป ในเวลาส่วนเวลาในยานอวกาศที่เดินทางเร็วเกือบเท่าแสงเนี่ยจะช้ากว่าเวลาของคนที่อยู่กับที่ ซึ่งจะเห็นจากยานว่ามีขนาดสั้นลงและมีมวลเพิ่มขึ้นมหาศาล เนื่องจากวัตถุที่เดินทางเร็วเท่าแสงจะมีขนาดเป็นศูนย์ คือหายไป แต่มีมวลเป็นอนันต์ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ไอน์สไตน์จึงสรุปว่าไม่มีวัตถุใดเดินทางเท่าแสง ทฤษฎีสัมพัทธภาพภาคพิเศษของไอน์สไตน์นำไปสู่ปริศนาฝาแฝดพิศวงค่ะ ที่ว่าฝาแฝดคนหนึ่งเดินทางไปในอวกาศด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง เขาจะไม่รู้สึกแตกต่างไปจากฝาแฝดอีกคนหนึ่งที่อยู่บนพื้นโลก แม้ว่าในเวลาในยานอวกาศจะผ่านไปเร็วประมาณครึ่งหนึ่งของเวลาโลก ดังนั้นถ้าฝาแฝดคนหนึ่งเดินทางไปยานอวกาศเป็นเวลาสิบปี เมื่อกลับมาสู่โลก เขาก็จะแก่ลงเพียงห้าปี แต่ฝาแฝดอีกคนหนึ่งที่อยู่บนโลกก็จะแก่ลงไปสิบปี สรุปเลยนะคะ ก็คือทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยไม่ได้ให้วิธีเกี่ยวกับการย้อนเวลา แต่ให้วิธีการไปข้างหน้า และไปยังอัตราที่คุณสามารถควบคุมมันได้ จริงๆหลังจากผ่านการศึกษามานับร้อยปี ถือเป็นเรื่องที่เกิดได้ อารมณ์แบบข้ามเวลาไปโลกอนาคตเนี้ยค่ะ ต่อไปทฤษฎีที่สองนะคะ ก็คือทฤษฎีรูหนอน ทฤษฎีรูหนอนเนี่ยจะบอกถึงการเดินทางย้อนเวลาโดยใช้หลุมดำ เหมือนหลุมดำเนี่ยคือรูหนอนที่เขาคิดว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นรูหนอนที่ทำให้เราเนี่ยออกไปยังอีกกาแล็กซี่นึง แล้วก็ซี่ซี่นั้นน่ะก็จะมีโลกของเราอยู่อีกโลกนึงค่ะ แต่ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามีรูหนอนอยู่จริงหรือเปล่า เช่นเดียวกับการติดลบในทางคณิตศาสตร์ ซึ่งการติดลบในทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นไปได้ในทางคณิตศาสตร์ แต่มันไม่พบในชีวิตจริง เขาก็เลยคิดว่าโครงสร้างรูหนอนก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน อาจจะมีอยู่จริง แต่อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงในส่วนของฟิสิกส์ ก็มีการวิเคราะห์ว่ารูหนอนอาจจะไม่มีจริงหรือมีจริงก็ได้ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะไม่มี มันน่าจะเป็นไปได้ยากที่จะมีจริงนะคะ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ตามประเด็นปัญหานี้ค่ะ ว่าการสร้างรูหนอนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะคะ ก็คือหนึ่งไม่เคยมีใครเห็นลักษณะของรูหนอนมาก่อน รูหนอนเนี่ยเล็กมาก เหมือนกับเส้นผมในระบบสุริยะจักรวาล เล็กแล้วก็ไม่เสถียรหดตัวเร็ว ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เราจะแบบใช้ในการข้ามเวลาอะไรอย่างนี้ สองก็คือการสร้างรูหนอนขึ้นมาเนี่ยจำเป็นต้องใช้วัสดุสารที่เรียกว่าสสารประหลาด ซึ่งมีคุณสมบัติขัดกับธรรมชาติที่มนุษย์คุ้นเคย เช่น เมื่อปาลูกฟุตบอลที่ทำจากสสารประหลาดใส่พื้น ลูกฟุตบอลก็จะไม่เด้งกลับ แต่จะดันผลักพื้นเพิ่มแทน ดังนั้นการสร้างรูหนอนในปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นทฤษฎีต่อไป แล้วถ้าการเดินทางย้อนเวลาเป็นไปได้จริงนะคะ ก็มีปริศนาที่ชื่อว่าปริทัศน์คุณปู่ อธิบายว่าหากคุณเดินทางข้ามเวลากลับไป เมื่อตอนที่ปู่ของคุณยังเป็นหนุ่ม แล้วคุณก็ฆ่าเขา หรือเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิต นั่นก็จะหมายความว่าพ่อแม่ของคุณก็จะไม่ได้เกิดมา ซึ่งหมายความว่าตัวคุณก็จะไม่ได้เกิดมาเช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณจะไม่สามารถเดินทางข้ามเวลาและฆ่าคุณปู่ของคุณได้ การเดินทางย้อนเวลาแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ตามกฎของฟิสิกส์ แต่ก็มีทางแก้ปัญหาเหตุผลนี้ก็คือ บางทีการเดินทางย้อนเวลาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ และผู้ที่เดินทางข้ามเวลาจะไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามมากมายแค่ไหน อธิบายว่าคุณอาจจะยิงคนผิด หรือคุณอาจจะเปลี่ยนใจ หรือคุณอาจจะยิงคนที่คิดว่าเป็นคุณปู่ของคุณ แต่กลับกลายเป็นว่าคุณย่าของคุณกลับมีความสัมพันธ์กับคนส่งนม และนั่นก็คือคนที่เป็นคุณปู่ของคุณก็ยังมีอยู่มาต่อ เพียงแค่คุณไม่รู้จักเท่านั้น ในความเป็นจริง กล่าวว่าหากคุณไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ ดังนั้นการเดินทางข้ามเวลาก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยก็ได้ การที่คุณปรากฏตัวในเวลาที่คุณไม่เคยปรากฏตัวก็จะกลายเป็นสภาวะขัดแย้ง แต่ทุกสิ่งก็ไม่ได้สูญเปล่า นักฟิสิกส์บางคนคิดว่าจักรวาลของเราเป็นเพียงหนึ่งในบรรดาหลายๆจักรวาลที่มีมากมาย อาจจะมีนักท่องเวลาที่ไปยังอดีต สามารถทำให้สิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งสิ่งนั้นจะทำให้ปริปริศนาปริทัศน์คุณปู่มีความกระจ่างขึ้น สรุปก็คือแม้ว่าคุณดูเหมือนจะเปลี่ยนอดีต แต่จริงๆคุณก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอดีต คุณแค่สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ ก็คล้ายๆกับในซีรีส์เนี่ยค่ะ เหตุผลนี้ก็คือตอนแรกพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ยไม่รู้จักกันเลยนะคะ พระเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยก็เกิดโศกนาฏกรรมฆ่าตัวตาย แต่พอย้อนเวลากลับไปเนี่ย พระเอกก็มีชีวิตรอด ทั้งสองเนี่ยก็ได้เป็นแฟนได้รู้จักกัน พระเอกก็มีชีวิตรอด ก็เหมือนเป็นการสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ นี่ ต่อไปนะคะก็คือทฤษฎีที่สามค่ะ ทฤษฎีเอนโทรปี เนี่ย ทฤษฎีเอนโทรปีเนี่ย อธิบายถึงสภาพบางสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงให้ยุ่งเหยิงมากขึ้นหรือลดลง โดยเราสามารถยกตัวอย่างเช่น เราคนน้ำตาลที่อยู่ในกาแฟ เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยละลาย เราจะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำตาลเพิ่มขึ้น ถ้าเรานำน้ำไปใส่ของแช่แข็ง น้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งก็จะเรียกว่าเอนโทรปีของน้ำลดลง ดังนั้นเอนโทรปีของน้ำตาลที่เพิ่มขึ้น ก็หมายถึงเม็ดน้ำตาลที่กระจายตัวมากขึ้น หรือเอนโทรปีของน้ำที่ลดลง ก็เพราะน้ำรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าถ้าเรามองภาพรวมของทั้งโลกและจักรวาล สถานะของทุกสิ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอยู่ดี หรือเรียกว่าเอนโทรปีของทั้งจักรวาล นั้นเพิ่มขึ้นก็ได้ ดังนั้นเวลาที่ทุกวันนี้ยังคนหมุนไปข้างหน้าก็เรียกว่าเอนโทรปีของเวลาเพิ่มขึ้น อย่างตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ พระเอกของพระเอกของเรื่องเหนี่ยวไกปืนเนี่ย แทนที่กระสุนจะพุ่งออกจากปากกระบอกปืน กลับกลายเป็นว่าย้อนกระสุนที่ฝังอยู่ที่ก้อนหินกลับเข้ามาทางลำกอง ลำกล้องปืนแทน การที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกในใบนี้เปลี่ยนแปลงในเชิงย้อนกลับอาจจะเป็นไปได้ยาก โดยยกตัวอย่างถึงการแช่น้ำในช่องแช่แข็งอีกครั้ง ว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่เคยมีการค้นพบว่าย้อนเวลาของน้ำแต่อย่างใด แม้ว่าสถานะที่เรียกว่าเอนโทรปีจะลดลงก็ตาม สรุปเลยค่ะก็คือด้วยข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย การเดินทางข้ามเวลานั้นยังคงเกิดขึ้นจริงไม่ได้ แต่ในอนาคตหากมีการค้นพบมากกว่านี้ มีเทคโนโลยีที่สามารถพิสูจน์ได้มากกว่านี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ที่เราจะย้อนเวลาหรือข้ามเวลาได้ค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่วงเกือบสุดท้าย อี พี สุดท้ายนะคะ ประมาณ อี พี ที่สิบห้าเนี่ย หรือ สิบสี่ สิบห้า เนี่ย พระเอกของเรานะคะ ก็จะมีความทรงจำตอนที่นางเอกเนี่ยย้อนเวลา ผุดขึ้นมาในหัวค่ะ เหมือนกับคุ้นเคยกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งอาการแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับเดจาวูค่ะ ก็คือเดจาวูเนี่ยก็คืออาการที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งพบเจอ เพิ่งพบเจอนั้นคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพบเจอมาแล้ว เป็นประสบการณ์ทางจิต สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาไม่ว่าหลับหรือตื่น ซึ่งปรากฏซึ่งปรากฏการณ์นี้มักถูกมองเป็นเรื่องปริศนาเหนือธรรมชาติ ที่ไม่สามารถหาข้อเท็จจริงมายืนยันได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามอธิบายการเกิดปรากฏการณ์เดจาวู โดยอ้างอิงจากทฤษฎีต่างๆดังนี้ ก็เช่นข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการเดินทางค่ะ โดยเดจาวูเนี่ยมักเกี่ยวข้องกับสถานที่แล้วก็ผู้คนส่วนมาก มักมีความรู้สึกว่าคลับคล้ายคลับคลาค่อนข้างรุนแรง ทั้งที่ไปยังสถานที่นี้เป็นครั้งแรก ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะสถานที่ที่เราไม่รู้จักมักจะกระตุ้นความขัดแย้งในความรู้สึกนึกคิด ว่ามีบางอย่างที่เราคุ้นเคยกับความตระหนักว่าสิ่งที่พบเจอนั้นไม่ใช่ความทรงจำ ข้อสองนะคะก็คือการเรียกคืนหน่วยความจำจากงานวิจัยที่จะทำขึ้นโดยแอนเน่ เคลลี่ นักวิจัยเดจาวู และศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากโคโลราโดสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ สนับสนุนทฤษฎีนี้โดยหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเดจาวูนั้นเกิดขึ้นได้ก็คือการอยู่ในเหตุการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่มีความคล้ายคลึงในอดีตเหมือนประสบมาก่อนแต่จำไม่ได้อาจเกิดขึ้นในวัยเด็กหรือจำได้ด้วยเหตุผลอื่นๆ ข้อสามค่ะก็คือจุดกำเนิดกระแสไฟฟ้าผิดปกติในสมอง ผู้เชี่ยวชาญบางคนคาดว่าการทำงานของสมองส่วน กีบขมับ Temporal Lobe นั้นมีจุดกำเนิดกระแสไฟฟ้าผิดปกติในสมอง โดยอาการผิดปกติที่พบจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของสมองส่วนนี้ได้แก่อารมณ์พฤติกรรมและความจำเป็นหลัก เช่นความรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่ทั้งที่ไม่เคยไปมาก่อน อย่างไรก็ตามเดจาวูเนี่ยก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตราย แต่บางครั้งอาจเป็นสัญญาณของโรคลมชัก หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทได้ หากพบว่าตนเองเนี่ยมีอาการเกิดเดจาวูมากกว่า สาม ครั้งภายในเวลา หนึ่ง เดือน หรือเกิดเดจาวูขึ้นพร้อมกับเห็นภาพความทรงจำคล้ายความฝันควรไปพบแพทย์ค่ะ อย่างเรื่องนี้นะคะพระเอกของเราเนี่ยก็จำความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นในช่วงย้อนเวลาได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีคำพูดดีๆจากยายอิมซอนมาฝากนะคะ ก็คือ
ความทรงจำมันไม่จมหายไปหรอก สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินและรู้สึกระหว่างที่ใช้ชีวิตมา ความทรงจำเหล่านั้นมันจะหายไปไหนได้ มันแทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เพราะถึงสมองจะลืม แต่จิตวิญญาณของเรายังจดจำและเก็บรักษาเอาไว้อยู่ จบแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆนะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาชมกันค่ะ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย